สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจาก expert 4 ชั้นม.5/3 จะมานำเสนอเรื่อง ศูนย์กลางมวลและศูนย์ถ่วง มีสมาชิกกลุ่มดังนี้ 1. นายณัฐวุฒิ ตาลศรี เลขที่2 2. นายสุทธิพงษ์ ขาวแดง เลขที่14 3. นางสาวสิริรัตน์ ท้าวฝั้น เลขที่21 4. นางสาวศรัญญาพร โยอินไชย เลขที่29 5. นางสาวพัชราภรณ์ มะลาง เลขที่31 6. นางสาวสุดารัตน์ กันใจ เลขที่34 7. นางสาวอนงค์นาฏ มหาวัง เลขที่36 เสนอ คุณครูนิดาวัน ช้างทอง สารบัญ 1. ศูนย์กลางมวล แบ่งออกเป็น ความหมายของศูนย์กลางมวล วิธีการหาศูนย์กลางมวล และตำแหน่งของศูนย์กลางมวล 2. ศูนย์ถ่วง แบ่งออกเป็น ความหมายของศูนย์ถ่วง วิธีการหาศูนย์ถ่วง และตำแหน่งของศูนย์ถ่วง 3. ความแตกต่างระหว่างศูนย์กลางมวลและศูนย์ถ่วง 4. ปัจจัยที่มีผลต่อศูนย์กลางมวลและศูนย์ถ่วง 5. วัตถุสมมาตรและไม่สมมาตร ศูนย์กลางมวล คือจุดรวมของมวลวัตถุทั้งก้อน ถ้าวัตถุที่เป็นจุดสองก้อนมีมวลเท่ากัน และอยู่แยกกัน ศูนย์กลางมวลจะอยู่ที่จุดกึ่งกลางระหว่างมวลทั้งสอง ถ้ามวลไม่เท่ากัน ศูนย์กลางมวลจะอยู่ใกล้ค่ามวลที่มากกว่า วิธีการหาศูนย์กลางมวล หาได้จากสูตร m1 x1 เท่ากับ m2 x2 โดยที่ m1 คือมวลของวัตถุก้อนที่ 1 x1 คือระยะจากศูนย์กลางมวลถึงวัตถุก้อนที่ 1 m2 คือมวลของวัตถุก้อนที่ 2 x2 คือระยะจากศูนย์กลางมวลถึงวัตถุก้อนที่ 2 ตำแหน่งของศูนย์กลางมวล จากภาพที่ 1 จะเห็นว่าถ้าวัตถุมีมวลเท่ากันและอยู่แยกกัน ศูนย์กลางมวลจะอยู่ที่จุดกึ่งกลางระหว่างมวลทั้งสอง และภาพที่ 2 จะเห็นว่าถ้าวัตถุมีมวลไม่เท่ากัน ศูนย์กลางมวลจะอยู่ใกล้ค่ามวลที่มากกว่า ศูนย์กลางมวลของวงแหวน จะเห็นว่าตำแหน่งของ CM จะอยู่ที่ศูนย์กลางของระนาบวงแหวน เพราะตำแหน่งของ CM ไม่อยู่ภายในเนื้อของวัตถุที่แข็งเกร็ง ศูนย์ถ่วง คือ จุดที่แรงลัพธ์ของแรงดึงดูดของโลกกระทำต่อวัตถุ โดยทั่วไปวัตถุจะอยู่ในสนามโน้มถ่วงอย่างสม่ำเสมอ ศูนย์ถ่วงจะเป็นจุดเดียวกันกับศูนย์กลางมวล ส่วนบริเวณที่สูงขึ้นไป สนามโน้มถ่วงมีขนาดลดลง ศูนย์ถ่วงจะอยู่คนละตำแหน่งกับศูนย์กลางมวล โดยที่ศูนย์ถ่วงจะต่ำกว่าศูนย์กลางมวล วิธีการหาศูนย์ถ่วง หาได้จากสูตร m1 g1 x1 เท่ากับ m2 g2 x2 m1 คือมวลของวัตถุก้อนที่ 1 g1 คือค่าแรงโน้มถ่วงของโลก ณ ตำแหน่งที่ 1 x1 คือระยะจากศูนย์ถ่วงถึงวัตถุก้อนที่ 1 m2 คือมวลของวัตถุก้อนที่ 2 g2 คือแรงโน้มถ่วงของโลก ณ ตำแหน่งที่ 2 และ x2 คือระยะจากศูนย์ถ่วงถึงวัตถุก้อนที่ 2 ตำแหน่งของศูนย์ถ่วง คือตำแหน่งที่มีแรงเพียงแรงเดียว กระทำแล้วทำให้วัตถุทั้งระบบอยู่ในสมดุลได้ เช่น ลูกบอลที่วางอยู่กับพื้นราบกับลูกบอลที่วางอยู่บนภูเขาสูง รูปที่ 1 ถ้าอยู่บนพื้นราบ ศูนย์กลางมวลและศูนย์ถ่วงจะอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกัน แต่รูปที่ 2 จะเห็นว่าถ้าอยู่บนภูเขาสูง ศูนย์ถ่วงจะอยู่ต่ำกว่าศูนย์กลางมวล ความแตกต่างระหว่างศูนย์กลางมวลและศูนย์ถ่วง จากรูปที่ 1 เมื่อวัตถุอยู่ในสนามโน้มถ่วงสม่ำเสมอ CM และ CG จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน และอยู่ใกล้กับวัตถุที่มีมวลมาก เพราะค่า G เท่ากัน รูปที่ 2 เมื่อวัตถุอยู่ในสนามโน้มถ่วงไม่สม่ำเสมอ CM และ CG ไม่อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน โดยที่ CM จะอยู่ใกล้กับวัตถุที่มีมวลมาก และ CG จะอยู่ห่างจาก CM เพราะค่า G ไม่เท่ากัน ปัจจัยที่มีผลต่อศูนย์กลางมวลและศูนย์ถ่วง 1. ความสูง 2. ขนาดของวัตถุ เนื่องจากถ้าความสูงมากค่า G ก็จะน้อย ทำให้ CG น้อย และถ้ามวลไม่เท่ากัน อยู่ห่างกันเป็นระยะ x CM และ CG จะอยู่ใกล้มวลที่มีขนาดใหญ่กว่า วัตถุสมมาตรและไม่สมมาตร ถ้าวัตถุสมมาตร CM และ CG อยู่ตำแหน่งเดียวกัน แต่ถ้าไม่สมมาตร CM และ CG อยู่ตำแหน่งที่ต่างกัน โดยที่ CG จะอยู่ต่ำกว่า CM ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ